เคยเห็นแต่คุณพจน์เช่าพระ ไม่เคยเห็นจะสร้างพระมั่งเลย
อ่ะเอาบอกรุ่นคร่าวๆให้สักรุ่นหนึ่ง เผื่อจะไปกราบอาจารย์ผมแล้วก็ ไป ขอพระท่าน นะท่านเมตตามากอาจารย์วิ วัดมหาธาตุ คณะสาม ท่านเป็นพระพรหมแล้วนะขออภัยผมขออนุญาตเรียกท่านนะผมกลัวเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะยศท่านผิดนะตำแหน่งท่านผิดแต่ว่าผมก็เรียกแบบนะ ขออนุญาตเป็นแบบภาษาชาวบ้านจะได้เข้าใจง่ายแต่จริงๆท่านเป็นพระที่เมตตามาก นะ <laughs> เยอะเลยนะเอาเรียกง่ายๆ ผมเอง กำลังจัดสร้างพระให้กับท่านถวายท่านเลยนะครับเนาะถวายท่านนะครับก็กำลังรวบรวมมวลสารนำไปผสมนะครับแล้วก็จะ สร้างในปีนี้นะครับเนาะใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะ ไม่ได้สั่งอะไรสั่งจองเหรอ ถวายท่านนะครับนะท่านก็ไว้แจกนะครับลูกศิษย์ลูกหานั่นแหละนะครับนะก็ไม่ได้เป็น เรื่องของการค้าการลงทุนอะไรนะครับเนาะก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้เช่าจะ ได้ ใช้พระที่มีคุณภาพนะครับเนาะแล้วก็เป็นมวลสารตอนนี้รวบรวมมวลสารอยู่เต็มเลยนะครับนะเดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ดูกันละกันนะครับนะใจก็ยังไม่ได้คิดแบบนะครับเนาะอยากจะ จัดสร้างพระแบบ เนาะ เดี๋ยวเผื่อท่าน
ไม่ใช่
ไม่ได้ไปจำหน่าย <laughs> ท่านแจกลูกศิษย์
ไม่ใช่ไปเป็นร้อย
ใช่ครับนะถ้าเกิด ลูกศิษย์เข้าไปเต็มวัดก็ <laughs> อาจารย์ครับผมขอโทษ <laughs> รวบรวมมวลสารอยู่นะครับตอนนี้รวบรวมได้เยอะอยู่เหมือนกันละนะครับนะ จริงๆท่านเป็นพระเมตตาอยู่แล้วท่านแค่ นะจับก็พลังขึ้นแล้วนะครับ สำหรับผมท่านเมตตานะครับ ท่านเป็นพระที่เมตตา ไม่ได้เมตตาเฉพาะแบบนั้นนะเมตตากับลูกศิษย์นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ท่านนะเมตตากับผมมากนะครับนะก็ เดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวจะโชว์เหรียญให้ดูกันนะครับนะ
พระอาจารย์บอกว่าอยากได้จังพระที่คุณพจน์ช่วยสร้าง
โอ้สร้างให้ท่านครับไม่ได้นั่นอะไรนะครับ พอดีพี่เขาถามบอกว่าทำไมไม่สร้างพระมาสร้าง แต่ว่าไม่ค่อยได้พูดออกไป สร้างแต่ว่าไม่ได้ขายบางที ก็มีแหละนะบางทียกตัวอย่างเช่น หลายๆท่านน่ะเอาเป็นใครที่รู้จักดีก็มีนะบางคน คุณต๊อดอย่างเงี้ยผมงั้น มอบมวลสารให้ท่านนะท่านสร้างสิงห์อย่างเงี้ยคุณต๊อด นะครับ เราก็มีครับแต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นด้านหลังอะนะครับเนาะมี แต่เราไม่ได้ไปสร้างแบบเป็นทางการแค่นั้นเอง เดี๋ยวใกล้ละเดี๋ยวจะสร้างละนะครับเดี๋ยวจะสร้างวัตถุมงคลนี่แหละนะครับเนาะเดี๋ยวติดตามมาแล้วกันนะครับมีโปรแกรมอยู่ครับนะครับ
ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ มีกิจกรรมแจกไหมครับ
กิจกรรมแจกไม่มีครับ ให้อาจารย์เลยผมไม่ได้เป็นแนวนั้นไม่ได้แนวนั้นแล้วมาจองมาแจกไม่ได้เป็นแนวนั้นจริงๆครับของผมนี่ ไปกราบท่านเถอะท่านก็ให้แจกให้กับลูกศิษย์ใกล้ชิดลูกศิษย์ที่ไปหานะไปขอท่านท่านก็ให้เนาะ เดี๋ยวผมจะขอมาแจก FC ผมด้วย อยากให้ท่านปลุกเสกก่อน เดี๋ยวจะแจก FC ผมส่วนหนึ่งด้วยเอาว่าท่านเมตตากันแล้วกัน